สวัสดีครับอยู่กับลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็ลุงน้อยก็ได้สั่ง ท่อนะ สั่งท่อทรงเดิม อันนี้นะเดี๋ยวมาเปิดดูกันว่า จะสวยถูกใจป่ะนะ ของมาถึงเมื่อวานนะแต่ลุงน้อยยังไม่ได้เปิด ลุงน้อยเพิ่ง ไปเข็นต้นมันมานะนี่ ถอยหลังนะเดี๋ยวลุงน้อยเอาให้ดูเนี่ยเหยียบ บางฝุ่นนะขาดเลย ถอยหลังเหยียบขาดไปเกี่ยวกับก้อนดินก้อนใหญ่เขานะ เลยเหยียบขาด แต่จังหวะพอดีเมื่อวาน มีได้ของ10 ล้อมาใหม่นะทุกคนนะ มีเด็กอยู่ ใต้บ้านลุงน้อยไปเอามาให้ลุงน้อย คือเขาขับ10 ล้อเขาถอดเขาออกเขาเปลี่ยนใหม่นะ แล้วเขาเอาอันเก่ามาให้ในจังหวะเหมาะนะนี่นะแผ่นเขาใหญ่เลยนะ ลุงน้อยก็มาตัดครึ่ง เขามาให้คู่นึง ลุงน้อยตัดเลยเป็น4 แผ่นเลยนะพอดีเลย ของ10 ล้อเขาจะมีข้างในเขาจะมีเป็นใยนะทุกคนนะเป็นเชือกอะเนี่ยขอบข้างในเขาเป็นเชือก เขาบอกซื้อมาแพงเนี่ยนะ ลุงน้อยก็ไม่รู้แผ่นเท่าไหร่แต่แพงอันนี้เขามาให้เฉยๆคือเขาถอดออกเขาเปลี่ยนใหม่ สภาพก็ยังดีอยู่นะ เลยลุงน้อยจะมาใส่เนี่ย ทีนี้จะได้ไม่ขาด คือเขามีใยเชือกเนี่ยจะมองเห็นใยเชือกนะถ้ามองดีๆแล้วทุกคนนะเนี่ยนะ เป็นใยเชือก อยู่ข้างในอันเก่าของลุงน้อยไม่มีนะใยเชือกอะคือของถูก คือเป็นยางธรรมดา เนี่ยทุกคน ท่อทรงเดิมนะอันเนี้ย ท่อทรงเดิม หนาๆนะหนักตือเลย เป็นของ นี่นะ ชาละวัน ท่อซิ่ง นี่นะเบอร์โทรศัพท์ ใครอยากได้ทรงนี้ราคานี้ สั่งไปได้เลยครับนี่ชาละวันท่อซิ่ง หรือโพทะเลสแตนเลสนะ ไลน์ครับ Facebook อะ โพทะเลสแตนเลส อยู่จังหวัดพิจิตรทุกคนนะสวยนะ ลุงน้อยสั่งมากันในราคา1,000 กว่าบาทนะ หนานะ ช่วงคอทุกคน ช่วงคอหนาเลย เดี๋ยวลองใส่ เสร็จที เดี๋ยวถอดของช่างน็อตออกก่อน เดี๋ยวลองท่อ ทรงเดิมใส่ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะเดี๋ยวก็ จะใส่บังฝุ่นให้ดูด้วย นี่นะลุงน้อยก็ตัดเลยนะตัวนะ ตัด ไป4แผ่นเลย อ๋อนี่ทุกคนเนี่ยอันนี้ก็ สั่งของช่างน็อตมานี่ คู่เขยลุงน็อต เป็นคู่เขยกัน ก็จะไปใส่รถยำนา ที่140เลยสั่ง ของช่างน็อตมา1อันนี่นะ ครับเดี๋ยวมาดูตอนใส่ทีนะแล้วก็ตอนลองเสียงแล้วก็ตอนใส่ลองฝุ่น ครับก็ ครั้งนี้ลุงน้อยก็ใส่เสร็จแล้วนะก็ได้ นี่นะ พอดีเลยกำลังดีเลยความยาวนี่ลุงน้อยลองวัดก็60นะเนี่ย ความยาวลงมาล่าง60กำลังสวยเลยนะ ไม่ยาวเกินไม่สั้นเกิน ความใหญ่นี่ก็34นะประมาณ34 35พอวัดเต็มเต็ม70เกือบ70นี่นะครั้งนี้ก็เจาะรูแล้วทุกคนใช้สว่านเจาะนะ เจาะรูแล้วเดี๋ยวใส่ครั้งนี้ต่อถ้าไม่ใส่เลยเขาจะ ขี้ดินจะดีดนะ พวกน้ำพวกขี้ดินขี้โคลนอะไรจะดีด ก็ดึงน้อยใส่นะใส่แล้วก็จะเปลี่ยนท่อแล้วจะได้ลองเสียงว่าเสียงเขาเป็นยังไงนะ โพทะเลสแตนเลสนะทุกคนนะเนี่ย ชลวันท่อซิ่งนะ ชื่อช่างนี่ถ้าลุงน้อยจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่างบุญนะ ช่างบุญ ชลวันท่อซิ่ง หรือก็พิมพ์ไปในเฟซก็โพทะเลสแตนเลสไปถามราคาช่างดูได้เลยทุกคนนะใครอยากได้ทรงนี้นะ หรือจะทรงอื่นเขาก็มี ครับก็ประมาณนี้นะเนี่ยลุงน้อยที่ลองใส่นะ ลุงน้อยว่าจะลองสั่ง เอามาให้110นะ เนี่ย ให้ RT 110มาใส่ ZT 155ก็สวยนะเหมาะ ดีใหญ่ดี ใจดีเนาะใส่155ให้สูงกว่านี้หน่อย นี่นะรอยเชื่อมลุงน้อยให้ดูรอยเชื่อม ลุงน้อยสั่ง ให้ช่างเขาเติมลวดให้นะ ตอนที่สั่งบอกให้เติมลวดให้หนาๆด้วยก็ลุงน้อยก็ไม่ทราบว่าช่างได้เติมลวดให้ลุงน้อยป่ะนะนี่นะนี่รอยเชื่อม สวยนะเนี่ย รอยเชื่อมช่วงนี้จะสวย ครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะ โอ้เปื้อนเนื้อทุกคนกองเกิงไม่ได้เช็ดเลยนะวันนั้นฝนลงเม็ดด้วยนะที่ ลุงน้อยไปเข็นต้นมันอ่ะฝนตกนี่นะต้นมัน อันนี้คือเขาก็บอกให้มาวันนั้นที่ไปตัดมา เป็นพารายอง9นะนี่ต้นยาว ตลอดเลยอะทอดเดียววางตลอดยาว หัวดีนะแปลงเนี่ย ลุงน้อยไปถ่ายมาเลยเขาบอกให้ ครับเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวลุงน้อยติดเครื่อง เดี๋ยวทุกคนสายพานหลุด ครับเสียงก็จะดังออกอีกอย่างนะ ถ้าเป็นของช่างน็อตเขาก็จะออกเสียงทุ้มๆนะเนี่ย นะท่อนี้จะออกเสียงทุ้ม เสียงทุ้มๆใหญ่ๆ อันนี้เขาก็จะออกเสียงอีกอย่างไปออกเสียงแป๊กๆลุงน้อยสั่งมาในเสียงนี่ ระดับเสียงดังระดับ2นะระดับปานกลาง เขาจะมี3เสียงให้เลือก จะมีเสียงเงียบ แล้วก็เสียงระดับปานกลาง แล้วก็ดังไปเลยนะ อันนี้ลุงน้อยก็ สั่งมาเป็นระดับดังปานกลางนะก็เสียงประมาณนี้ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่เลยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ